นี่ครับผ่าเสร็จแล้วก็เอาไม้คั่นไว้นะครับ ให้มันแยกออกจากกันดังนั้นเราก็ไปปลูกในทรายนะครับ ปลูกในทรายครับแล้วก็มาดูรากกันนะครับนี่ครับปลูกในทรายรากเขาจะออกมาเป็นยังไงนะครับ โอ้โห รากเขาก็เยอะนะครับ ออกเยอะ แล้วก็เอาไปทำเป็นบอนไซจิ๋วแบบนี้ได้นะครับ สวยงามนะครับ สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดู การทำ รากนะครับ การเรียกรากหรือทำให้มันโคนผายนะครับ อันนี้ ทำเป็นไซส์เล็ก ๆ ให้ชมนะครับ สาธิตให้ชมเพราะว่ามันใช้เวลาไม่นานนะครับนี่ครับ เราก็เอาต้นแพมหน้านะครับ ในคลิปเป็นต้นแพมหน้า แล้วก็เอามาผ่านะครับ จะผ่าเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ มือนิ่งไม่นิ่งแต่ผมผ่าแค่4ก่อนนะครับผ่าแค่4แล้วก็เอาไม้คัดไว้ไงครับ ให้มัน ผายออกนะครับ ให้มันขยายออก ซึ่งเทคนิคนี้คนก็ทำเยอะนะครับ ค่อนข้างทำกันเยอะเลยนะครับ มันง่ายนะครับ โดยเฉพาะกับต้นแพมหน้านะครับ มันออกรากง่ายอยู่แล้ว แล้วก็เอามาทำมันก็ ทำง่ายนี่ครับ อย่างเราก็ผ่าอย่างนี้ก็เอาไม้ให้มันบานออกนะครับ ใช้กับ โพกับมะขามอะไรได้หมดนะครับ เทคนิคนี้ แต่มะขามอาจจะให้มันมีรากแล้ว ก่อนนะครับ แต่อย่างอันนี้ก็ให้มีรากก่อนค่อยผ่าก็ได้นะครับ ไม่ผิด ทำได้เหมือนกันนะครับนี่ครับแล้วก็ผ่าให้ได้แบบนี้นะครับ ได้แบบนี้ หรือจะเป็นไซส์เล็ก ๆ ก็ได้นะครับ ไซส์เล็กๆนะครับ ก็ผ่าได้เหมือนกันนะครับ ผ่าได้เหมือนกันนะครับไซส์ขนาดไหนก็ผ่าได้ไซส์ใหญ่ก็ผ่าได้ครับ ใหญ่เท่าแขนก็มีคนผ่านะครับ เขาก็ทำให้มันโคนผายขึ้นนะครับ ก็มาชำผมชำในทรายนะครับ เป็นทรายจะทราย 100% ก็ได้ หรือจะทรายขุยมะพร้าวก็ได้ ถามว่าต้องรดน้ำไหมผมก็รดแทบทุกวันเลยนะครับแทบทุกวันเลย มันทรายมันไม่ค่อยอุ้มน้ำนะครับนี่ครับ เราก็มาดูผ่านไปประมาณอาทิตย์กว่านะครับนี่ครับเขาก็เริ่มติดนะครับ อันนี้แสดงว่าไม่เน่าแล้วนะครับ อันนี้ก็จะไม่เน่าแต่ถ้าเป็นดินถุงหรือดิน เหนียวนะครับ เน่าแน่นอนนะครับ ไม่ขึ้น นะครับ อย่างนี้จะเป็นทรายครับ มันอุ้มน้ำแป๊บเดียวมันก็ไปครับ มันไม่เน่าเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูรากกันครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาดูครับ ทรายก็เอาน้ำฉีดเลยนะครับ เอาน้ำฉีดออกเลย รากถ้าดึงขึ้นรากอาจจะขาดได้นะครับ ก็เอาน้ำฉีด ลงไปครับ ให้ทรายมัน หลุดออกไปนะครับนี่ครับ มันก็มาเรามาดูรากกันครับนะครับ โอ้นี่ครับราก ก็ อันนี้รีบเอาขึ้นเกินไปนะครับรากมันยังไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เยอะแล้วแต่ว่ารากมันยังไม่แข็งแรงน่าจะอันนี้น่าจะประมาณ3 อาทิตย์ได้มั้ง3 อาทิตย์ หรือซื้อ4 อาทิตย์ประมาณนั้นครับเนี่ยครับรากยังเป็นฝอยๆอยู่นะครับ แต่จะเห็นว่ามัน บางอันมันไม่ได้ออกตรงที่เราผ่าข้างใต้สุดนะมันไปออก ตรงซอกข้างบน ตรงรอยผ่านะครับเนี่ยเห็นไหมออกข้างบนแล้วเราผ่าเพิ่มก็ได้ครับอันนี้เราผ่าเพิ่มพอได้รากแล้วเราก็ผ่าเพิ่ม ขึ้นไปอีกนะครับให้มันฉีกขึ้นไปอีก หรือบางคนก็จะผ่าใกล้ๆ ไอ้ข้อตานะครับเพราะว่า ผ่ารากออกมาแล้วก็ไป ใช้ต่อได้เลยนะครับข้อตาข้างบนนะครับ ส่วนนี่ครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับใครอยากทำก็ไปลองทำดูนะครับมันก็ได้ผลดีอยู่นะครับ แต่จะติดปัญหาเรื่องว่ามันเน่าไม่เน่าแค่นั้นนะครับ นี่ครับรากก็ค่อนข้างดีนะครับ พอเราได้แบบนี้นะครับเราก็จะเอามาทำบอนไซจิ๋วแบบนี้นะครับเอามาจัดราก ให้มันสวยงามนะครับ ก็ รากรอบมันก็ สวยนะครับรากรอบถ้าได้รากรอบมันก็สวยไม่เสียเวลาในการสร้างนะครับมันก็จะ ดูดีขึ้นมานะครับถ้ามีรากสวยๆนะครับโอเคครับเอามาให้ชมครับลองเอาทำดูนะครับ